มิตซูปาเจโร่ เปลี่ยนผ้าเบรก มิตซูปาเจโร่ครับ เหยียบเบรกแล้วก็ มีเสียงดังนะครับ ต้องทำการถอดล้อเช็คดูผ้าเบรก ผ้าเบรกหมดนะครับ ผ้าเบรกหมดผ้าเบรกบางแล้ว แล้วก็จาน มันลื่นมันเงามากนะครับ ต้องไปล้างหน้าจานให้มันมี ความสากขึ้นมานิดนึงครับ เวลาเราเหยียบเบรกมันจะดัง เพราะจานใช้มานาน นะเป็นเงาเลยครับ ถ้าเป็นเงาแบบนี้ไม่ดีเท่าไหร่ เวลาเราเหยียบเบรกตอนเช้ามันจะมีเสียงนะครับ โอเคครับผม ครับผมได้มาแล้วครับ จานเบรกที่จะปิดเกียร์จานมาครับ จะมีความสาก จากของเดิมของเดิมจะเงา ที่ใช้งานมามาก ครับ